โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยวันนี้อยู่ผม RonXD นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าบอสอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้ผมสงสัยมากเลยทุกคนว่าถ้าผมฆ่าบอสเนี่ยมันจะ drop มังกรใช่ไหมแต่ผมสงสัยมากเลยว่าถ้าผมเล่นเกม ROV โดยที่เราไม่ตีป้อมเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาตี Dark Slayer กันเลยนะฮะผมไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรแต่ก็ช่างมันนะฮะ โอเคมังกรแกจะมายุ่งด้วยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะฮะโอเคเราเริ่มปล่อยกันเลยนะฮะ โอเคซึ่งมังกรตัวนี้เนี่ยมันก็จะฆ่าศัตรูแล้วก็ตีป้อมด้วยนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะฮะ โอเคผมจะเปิดอมตะนิดนึงปิดไปปิด cooldown ด้วย โอเคซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามังกรเนี่ยมันจะใช้กี่ตัว ในการตีป้อมนี่ก็เป็นของที่ผมออกนะฮะ ก็นั่นแหละเผื่อที่แบบ เผื่อคุณเห็นผมฆ่ามังกรง่ายๆอะไรอย่างนี้ไงแล้วอยาก จะไปลองเล่นดูก็ได้นะฮะ โอเคเดทไปแล้วตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปฆ่าตัวที่สองกันเลยนะฮะ ผมได้กดไปแล้วนะเมื่อกี้กดเสก Dark Slayer มานะฮะ โอเคตายซะเจ้าโง่ โอเคเราเริ่มฆ่ามันเลยนะฮะ ตัวที่สองแล้วนะเมื่อกี้ตัวแรกแล้วนะฮะ โอเคเราฆ่ามันฮะแล้วก็ไปปล่อยตรงกลางเหมือนเดิมนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ตัวของมังกรมาแล้วแล้วผมก็เสก ทิ้งไว้นะเผื่อเดี๋ยวเราจะมาฆ่านะ โอเคเราไปกันเลยฮะ โอเคเราเริ่มปล่อยกันเลยครับผม ผมสงสัยอย่างหนึ่งอีกอย่างนึงนะว่ามันยิงกี่ทีอะ2นะ3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ผมนับไม่ทันว่ะ ถ้าใครนับทันนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปนะว่า มันกี่ทีนะนี่ไม่มายุ่ง อันนี้ผมก็เปิดดูนะว่าถ้ามีศัตรูมาด้วยเนี่ยมันจะลดหรือเปล่านะเลือดของมันเนี่ย ว่ามันตีไม่ลดเลยวะ หรือว่ามันตีผมว่าผมเปิดอมตะอยู่นะ ผมว่า ปิดไปเถอะนะมันไม่ได้จำเป็นอะไรเลย โอเคตาย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ป้อมต่อไปนะ อันนี้2ตัวแล้วใช่ไหมเมื่อกี้2ตัวใช่ไหมจำไม่ได้วะไม่รู้เหมือนกัน2น่าจะ2ละ โอเคเราไปจัดการตัวที่3กันเลยนะถ้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมเพิ่งเล่น ROV เมื่อวานเองนะก็ขอโทษด้วยนะ ผมเหมือนกับเด็กเมื่อวานสื่ออ๋อเดี๋ยว ผมต้องฆ่ามังกรก่อนใช่ไหมเนี่ย โอเคเรามาฆ่า Dark Slayer กันเลยนะฮะ ทำไม damage เมื่อกี้มัน 2,000 นะแล้วเนี่ยมัน นั่นไง 2,000 เมื่อกี้ damage มันไม่ตรงเลยคือ damage มันไม่หยุดอยู่ที่เดิม ช่างมาแล้วกัน โอเคเราได้มาแล้วนะเราจะไปตีป้อมนะ คือผมรู้สึกว่าตอนผมกด ulti ค้างแล้วพอเวลาผมเดินอ่ะมันรู้สึกแบบ มันเดินหน่วงๆอ่ะช่างมันแล้วกัน คือรู้สึกเวลากด ulti รัวๆมันจะรู้สึกหน่วงๆไม่รู้ คือไม่รู้เหมือนกันเป็นที่มือถือผมหรือเปล่า โอเคตอนนี้ป้อมได้แตกไปแล้วนะฮะใช้มังกรไปทั้งหมด3ตัวแล้วนั่นเอง โอเคตอนนี้กำลังตีป้อมใหญ่อยู่นะฮะใช้มังกรไปเพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะ กัดฟันตัวเองทำไมวะเนี่ย โอเคเราไปที่ตัวที่4กันเลยนะฮะ เราไปเริ่มกันเดี๋ยวเห็นไหมผมเดินแบบเปๆเวลาผมกดแบบรัวๆไม่รู้เป็นเพราะมือถือผมโหลดไม่ทันหรือเปล่าก็โหลดเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์มันเยอะนะ โอเคเรามาฆ่ากันนะ รู้สึก damage แค่ 1,700 เท่านั้นนะ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ โอเครู้สึกว่าตอนใช้ ulti ก็ไม่ได้เยอะนะ damage นะ เป็นเพราะอะไรอะไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นเพราะอะไรอะทำไม damage ไม่เท่าเดิมอะโอเคเราไป ตีป้อมกันต่อนะผมยังไม่ได้แตะป้อมแม้แต่นิดเดียวเลยนะ อันนี้จะถึงป้อมใหญ่ไปแล้วอะไม่ได้แตะเลยนะ อันนี้ไม่ได้แตะจริงๆนะฮะไม่ได้โกหกด้วย โอเคลูกน้องของข้าตีป้อมได้เลย ผมเปิดอมตะนะอยากจะไปวางระเบิดนิดนึง วางระเบิด <laughs> เกียนนิดนึงเกียน โอเคตอนนี้มังกรตัวที่4หรือ5โอ้จำไม่ได้แล้วว่ะ เอาเป็นว่ามังกรตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการตัวต่อไปนะ เมื่อกี้มึนกับไอไปวางระเบิดตรงนั้นนิดนึงอะไรจำไม่ได้อะ โอ้ยเซ็งเป็นบ้าเลย โอเคเรามาจัดการ Dark Slayer ตัวต่อไปฮะ โอเคเห็นไหม damage แค่ 1,300 เองอะ ทำไมเมื่อกี้มัน 2,400 หรือเปล่า 2,300 นะเมื่อกี้ ทำไมเป็นงั้นอะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคแกตายซะวันนี้คือวันตายของแก ผมจัดการมันไปเยอะมากเลยนะต้องขอโทษด้วยนะน้อง Dark Slayer โอเคเดี๋ยวเราฆ่ามังกรแล้วก็ไปที่ป้อมต่อไปเลยนะ ไม่นี่มันถึงป้อมใหญ่แล้วไม่ใช่ป้อมต่อไป โอเคเริ่มฆ่ากันเลยเริ่มตีป้อมกันเลย โอเคผมว่าตรงนี้น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะเป็นการประหยัดเวลาครับผม ดิดนิ้วแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ป้อมก็กำลังจะแตกแล้วนะทุกคน ซึ่ง โอเค ตีไปลูกพ่อ ฆ่ามัน ฆ่าป้อม ฆ่าป้อมไป โอเค โอเคนะผมข้อสรุปของคลิปนี้นะ ก็เอาเป็นว่า เราต้องฆ่า Dark Slayer ประมาณ 7 ตัวประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันนะก็ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ไปนับเอาเองแล้วกัน ผมนับได้ประมาณนี้นะ ก็โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลาไปก่อนนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ลาไปก่อนครับ ผมเจ็ดแค่ เดี๋ยวดูร้องเพลงเชี่ยอะไรของกูวะเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ร้องเพลงหรอก